ถึงเวลาพวกพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ แสวงบุญทั้งหลาย ที่มารวมกันแล้วเพื่อจะได้ฟังธรรมต่อไป ให้ฟังธรรมอยู่ในความสงบ การฟังธรรมในความสงบนั้น คือทำจิตให้เป็นหนึ่ง หูเรารับฟัง สัมผัสถูกต้องแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆทำจิตให้สงบ การฟังธรรมนี้ก็เป็นประโยชน์มากส่วนหนึ่งเกี่ยวแก่การปฏิบัติธรรมะ ดังนั้นการฟังธรรมะท่านจึงให้ตั้งกายตั้งใจ ให้มั่นคงเป็นสมาธิ ในครั้งพุทธกาลนั้นฟังธรรม ให้เป็นสมาธิเพื่อรู้ธรรมะ บางท่านสาวกบางองค์ ได้ตรัสรู้ธรรมะในอาสนะที่นั่งนั้นก็มีอยู่มาก สถานที่นี้ เป็นที่สมควรที่จะทำให้กรรมฐานที่นี่มากที่อาตมาที่มาพักอยู่นี้ คืนสองคืนมาแล้วนั้นรู้ว่าสถานที่นี้เป็นที่สำคัญมาก สถานที่ข้างนอก สงบแล้วยังสถานที่ข้างในคือจิตใจของเราเท่านั้น ดังนั้นพวกเราทั้งหลายมานี้ ให้ตั้งใจทุกคนถึงแม้ว่า มันจะสงบบ้างไม่สงบบ้างก็เป็นเรื่องของธรรมดา เพราะว่าเรา ทำไมจึงได้มารวมทำความสงบอยู่ที่นี่ อย่างนี้เราต้องรู้จัก เพราะจิตใจของเรายังไม่รู้สิ่งที่ควรรู้ให้มีความสงบ จึงมาหาทำความสงบต่อ คือยังไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าอะไรมันเป็นอะไร อะไรมันผิดอะไรมันถูกอะไรมันทำความทุกข์ให้เราอะไรมันทำความสงสัยให้เราอยู่ เหตุเราที่จะต้องมาทำความสงบระงับในที่นี้เพราะว่าจิตใจไม่สบาย จิตใจไม่สงบ จิตใจไม่ระงับ วุ่นวาย สงสัย จึงมาณที่นี้ มิฉะนั้นวันนี้จึงตั้งใจฟังธรรมะ การฟังธรรมะ ของอาตมานั้น ให้ตั้งใจให้ดี อาตมานี่ก็ ชอบพูดแรงหน่อย ชอบพูดรุนแรงหน่อยเพราะนิสัยเป็นอย่างนี้ แต่จะพูดรุนแรงไปอย่างไรก็ตามเถอะ อาตมาก็ยังมีความเมตตาอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาอยู่นั่นเอง การพูดบางสิ่งบางอย่างนั่นขออภัยด้วยทุกๆคน เพราะว่าประเพณี เมืองไทยกับชาวตะวันตกนี้ มันไม่คล้ายกันมันคนละอย่างบางทีมันอาจที่ ไม่ค่อยสบายใจก็ได้ พูดรุนแรงหน่อยก็ดีนะมันจึงตื่นเต้น อย่างนั้นมันหลับเฉยมันไม่รู้อะไรมันนอนใจอยู่นั้นมันนิ่งอยู่มันไม่ลุกขึ้นมาฟังธรรมจิตใจเนี่ย การปฏิบัตินี้ก็มีหลายอย่างแต่มันก็มีอย่างเดียวเช่นว่าการปลูกต้นไม้ที่ได้รับผลนั้น บางทีก็ได้กินเร็วๆคือเอา ทาบกิ่งมันเลย อันนี้ก็เรียกว่า มันไม่ทนทาน อีกอย่างหนึ่งการปลูกต้นไม้เอาเมล็ดมันมาเพาะเดี๋ยวปลูกจากเมล็ดมันเลย อันนี้มีความแน่นหนาถาวรดีมาก ตามความจริงเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาทุกคน ตัวอาตมาเองก็เป็นอย่างนี้เมื่อไม่รู้จักว่าอะไรมันเป็นอะไรนั้น ก็ไปนั่งทำกรรมฐานนั้นลำบากมาก จนร้องไห้ตั้งหลาย เวลาหลายครั้งเหมือนกัน บางอย่างมันคิดสูงไป บางอย่างมันคิดต่ำไปไม่ถึงความพอดีของมันเพราะว่าการปฏิบัติที่สงบนี้ไม่สูงและก็ไม่ต่ำ ถึงความพอดีแล้วก็มาเห็นญาติโยมทั้งหลายที่นี่ มันยุ่งมาก คือ ต่างคนต่างฝึกมาต่างคนต่างมีครูบาอาจารย์หลายเหลือเกิน แล้วก็มารวมทำนี่เกิดความสงสัยมาก และอาจารย์นั่นต้องทำอย่างนั้นอาจารย์นี่ต้องทำอย่างนี้ครูนั่นต้องทำอย่างนั้นนี่มานั่งที่ไหนต้องไปวุ่นไม่รู้จักว่าจะเอาไง ไม่รู้จักเนื้อจักตัวเลยมันเลยวุ่น มันหลายเกินไป มากเกินไป ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้มันเป็นหนึ่งได้สงสัยตลอดเวลา ฉะนั้นพวกเราอย่าคิดให้มันมาก คิดให้มันรู้จักในนี้ไม่รู้ ต้องทำให้จิตเราสงบซะก่อน ที่มันรู้ไม่ต้องคิด ไอ้ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นมาในที่นี้เอง มันจึงเป็นปัญญาไอ้คิดนั้นไม่ใช่ปัญญานะ ไม่ใช่ตัวปัญญาเรื่องคิดมันคิดเรื่อยไม่รู้เรื่อง คิดอะไรยิ่งวุ่นวาย ฉะนั้นมาถึงที่นี่ก็ต้องพยายาม อย่าให้คิด อยู่ในบ้านเราเคยคิดมามากแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ยให้ดูอย่างนั้น คิดมากๆไปก็ยิ่งน้ำตามันไหลออกด้วย ละเมอหลงคิดไปไม่ใช่ความคิดไม่ใช่ปัญญา มิฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านมีปัญญามากต้องให้หยุดคิด นี่ อย่างแจ็คที่มาฝึกหยุดคิด นั่งให้สงบ ให้มีความสงบถ้าคิดปัญญาไม่เกิดธรรมะไม่เกิด เกิดแต่สังขารปรุงแต่งไปเรื่อยๆไป ถ้าสงบแล้วไม่ต้องคิด แล้วปัญญาจะเกิดขึ้นตรงนั้นเมื่อเราคิดอยู่ปัญญาไม่เกิด เมื่อเรามีความสงบแล้วความรู้สึกเกิดขึ้นมาในความสงบนั้น มีพร้อมทั้งความคิดมีพร้อมทั้งปัญญาเป็นคู่กันเลย ถ้าจิตใจเราไม่สงบปัญญาไม่มีมีแต่คิดอย่างเดียวเท่านั้น มันถึงยุ่ง อาตมาเองก็เป็นนักเถียงเหมือนกัน นักคิดมากเหมือนกัน เถียงในใจเถียงครูบาอาจารย์ ไม่เถียงด้วยคำพูดก็เถียงอยู่ในใจ เถียงถึงพระพุทธเจ้า ทุกอย่าง ก็เพราะเป็นอย่างนั้นฉะนั้น เป็นเรื่องธรรมดาเราไม่รู้เรื่องอย่างนั้น คิดไปคิดมาก็ บางทีครูบาอาจารย์สอนก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ย แล้วก็คิดวกกลับมาเอ๊ะตัวเราก็ เมื่อปฏิบัตินี่ถ้าเราอาศัยตัวเราเองก็ไม่มีความสงบอะไร เมื่อมาถึงครูบาอาจารย์เนี่ยก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์ แล้วจะไปเชื่อที่ไหนอีกอย่างนี้ อยู่คนเดียวคิดเอาก็ไม่ได้ปัญญาก็ไม่เกิดมันก็ทุกข์ ไปหาครูบาอาจารย์ก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์อีก ไม่รู้จะไปที่ไหน จำเป็นก็ต้องตัดสินใจเชื่อครูบาอาจารย์ดูก่อนทดลองดูก่อน อย่างนี้ต้องข่มจิตตรงอย่างนั้น วันนี้จึงมีโอกาส จะมาให้โอวาทโยม ง่ายๆ แต่มันง่ายแต่การพูดนะทำมันยากนะ เช่นว่านั่งสงบจิตนี่เบื้องแรกไม่ต้องคิดอะไรมากมาย บัดนี้เราจะต้องทำจิตอันนี้อย่างเดียว อันนั้น ปล่อยจิตของเรามาให้มันฟุ้งไปข้างขวา ข้างซ้ายข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่าง จะทำอะไรจะทำอันนี้จะทำจิตคืออานาปานสตินี่กำหนดศีรษะลงไป ไปหาปลายเท้า กำหนดแต่ปลายเท้าลงมาขึ้นมาหาศีรษะ กำหนดศีรษะลงไป ดูด้วยสัญญาของเรา อันนี้เพื่อให้เป็นเหตุให้รู้จักร่างกายของเราก่อน แล้วก็นั่งกำหนด ว่า บัดนี้ธุระหน้าที่ของเรานั้นก็คือให้ดูลมหายใจเข้าออก อย่าไปบังคับให้มันสั้นบังคับให้มันยาวปล่อยตามสบายไม่ให้กดดันมัน ให้มีความปล่อยวางอยู่ในด้วยลมหายใจเข้าออกเสมออย่างนี้ การกระทำนี้ให้เข้าใจว่า การกระทำด้วยการปล่อยวาง แต่มีความรู้สึกอยู่ ให้มีความรู้สึกอยู่ในการปล่อยวางลมหายใจเข้าออก สบายไม่ให้กดดัน ปล่อยตามธรรมชาติ สบายให้มันสบายให้คิดว่าธุระหน้าที่อย่างอื่นเราไม่เนี่ย ไอ้ความคิดที่ว่ามันจะนั่งอย่างนี้มันจะเป็นอะไร แล้วมันจะเห็นอะไรอย่างนี้จะเกิดขึ้นมาบอกว่าหยุดหยุดไม่เอาทิ้ง มันจะเป็นอะไรมันจะรู้อะไรมันจะเห็นอะไรไหมอย่างนี้ความคิดเช่นนี้มันจะเกิดขึ้นมาในเวลานั้นก็ตามทีมัน ทุกอย่างเมื่อเรานั่งอยู่นั้นไม่ต้องรับรู้อารมณ์ เมื่อมันมาถึงอารมณ์เข้ามา กระทบกระทั่งรู้สึกเมื่อไรได้เป็นต้น รู้สึกในจิตของเราได้ปล่อยซะก่อนมันจะดีจะชั่วก็ช่างมันในเวลานั้นไม่ใช่ธุระหน้าที่ของเราจะไปจัดแจงในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นปล่อยมันออกไปเสียก่อนแล้วกำหนดลมเราดื้อเท่านั้น